เจ้าตัวยังงง โฟกัส จีระกุล โต้ข่าวลือถูกกล่าวหาว่าตายกระทันหัน จากกรณีนักแสดงสาวโฟกัส จีระกุล ต้องแอดมิดกลางดึก เหตุเพราะลำไส้อักเสบติดเชื้อแบคทีเรีย ผลจากการทานหอยแครงตอน 3 ทุ่ม อาการคือท้องเสีย อาเจียน ปวดท้องบิดเกร็งทรมาน ยาแก้ปวดใดๆที่ฉีดเข้าเส้นเลือดก็เอาไม่อยู่ จากประเด็นดังกล่าวกลับกลายเป็นข่าวลือที่ถูกแชร์ว่อนโลกออนไลน์ว่า ตอนนี้โฟกัส จีระกุลได้เสียชีวิตกระทันหันที่โรงพยาบาล ทำให้ล่าสุดสาวโฟกัสต้องออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า นี่คือวิญญาณโฟกัสเป็นคนพิมพ์เอง ที่นี่ร้อนมาก ร้อนเหมือนนรกเลย ดูไปดูมาก็คุ้นๆ อยู่ไทยนี่เอง ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ และถ้าจะใส่บาตรให้ขอเป็นชาบูหมูกระทะ แซลมอนซาซิมิ ของหวานขอเป็นทุเรียน ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์พร้อมแนะนำว่า อย่ายอมความแนะนำให้เอาผิดดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ